ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2568 ม่วนใจ๋ในงานสืบสานวัฒนธรรมและภูมิปัญญาชาติพันธุ์ม้งพะเยา ประจำปี 2568 Nyob zoo xyoo tshiab สืบสานวัฒนธรรมและภูมิปัญญาชาติพันธุ์ม้งพะเยา ประจำปี 2568 มีกิจกรรมภายในงานมากมาย อาทิเช่น ชมขบวนแห่ชาติพันธุ์จาก 4 อำเภอ 19 หมู่บ้าน ได้แก่ อำเภอเชียงคำ อำเภอภูซาง อำเภอปง และอำเภอดอกคำใต้ ชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมของชาติพันธุ์ที่หลากหลาย การละเล่นและกีฬาพื้นบ้าน การโยนลูกช่วง การแข่งขันไก่ต่อ ชมแฟชั่นโชว์ การเต้นประกอบเพลง การประกวดร้องเพลงม้ง การจำหน่ายสินค้า และการจัดนิทรรศการต่างๆ ในวันที่ 30 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2568 ณ บ้านประชาภักดี หมู่ที่ 13 ตำบลร่มเย็น อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2568 Tsab peb caug Hmoob Phayao 2026.